ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Point แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ใหม่ รีวิวรถยนต์ และสเปครถที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Toyota Belta รุ่นปี 2025 รถซีดานขนาดกระทัดรัดที่กลับมาอีกครั้งด้วยดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะที่ตอบโจทย์การขับขี่ในเมือง และความประหยัดที่หลายคนรอคอย Toyota Belta 2025 มาในสไตล์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยรูปลักษณ์ด้านหน้าแบบใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างความโฉบเฉี่ยว และความหรูหรากระจังหน้าดีไซน์เรียบหรูพร้อมเส้นโครเมียมดูเด่นชัดไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้แคบเรียวยิ่งขึ้น พร้อมไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และเสริมลุคให้รถดูพรีเมียมกว่าเดิมกันชนหน้าและเส้นสายตัวถังเน้นความโค้งมนแบบไดนามิก มิติตัวถังยังคงเน้นความกระทัดรัด และเหมาะสมกับการใช้งานในเมือง ในส่วนของห้องโดยสาร Toyota Belta 2025 มาพร้อมคอนโซลกลางที่ออกแบบใหม่ หมดจดมีจอแสดงผลระบบสัมผัส ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทรงสามก้าน พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และระบบโทรศัพท์ภายในพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังเบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าหรือหนังสังเคราะห์ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ขุมพลังของ Toyota Belta ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ Dual VVTi ให้กำลังประมาณ 105 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 138 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่เน้นความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์การตอบสนองถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเน้นประสิทธิภาพเชื้อเพลิงเป็นหลักอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ ระบบช่วงล่างใช้ MacPherson Strut ด้านหน้าและ torsion beam ด้านหลังเพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำน้ำหนักพวงมาลัยเบาเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกและด้านหลังแบบดรัม พร้อมระบบ ABS และ EBD ในด้านความปลอดภัย Toyota Belta 2025 ให้ความใส่ใจอย่างเต็มที่มีระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนกล้องมองหลังระบบควบคุมเสถียรภาพ VSC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจมากขึ้นในทุกการเดินทาง Toyota Belta รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบ Smart Entry และปุ่ม Push Start ช่วยให้การใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่มีการกระจายลมทั่วถึงทุกที่นั่งช่องชาร์จ USB สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และระบบเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อความบันเทิง และการเชื่อมต่ออย่างต่อเนื่อง จากมุมมองของผู้ใช้รถทั่วไป Toyota Belta ปี 2025 ถือเป็นรถที่มีความลงตัวระหว่างความสะดวกสบายความปลอดภัย และความคุ้มค่าในการใช้งานเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กคนวัยทำงาน หรือผู้ที่มองหารถยนต์คันแรกที่ไม่แพงดูแลง่าย และมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำ ดีไซน์ภายนอกของรถดูทันสมัย พร้อมล้ออัลลอยขนาด 15 หรือ 16 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยสีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายทั้งแบบสีเรียบและสีเมทัลลิกที่ดูเงางามในแสงแดด กระจกมองข้างพับได้ด้วยระบบไฟฟ้า และมีไฟเลี้ยว ในตัวกระจกหน้าต่างควบคุม ด้วยระบบไฟฟ้าทั้ง 4 บาน พร้อมระบบป้องกันการหนีบ Toyota Belta 2025 ยังมีจุดเด่น ในด้านการเก็บเสียงที่ดีขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าฉนวนกันเสียงบริเวณห้องเครื่อง และประตูทำให้ห้องโดยสารเงียบมากยิ่งขึ้นแม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูง เสียงลมและเสียงจากพื้นถนนถูกควบคุมอย่างดี ซึ่งช่วยเพิ่มความสบายตลอดการเดินทางไกล ในส่วนของระบบความบันเทิงนอกจากหน้าจอสัมผัสแล้ว ยังมีลำโพงคุณภาพ 4-6 ตัวขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยรองรับการสตรีมเพลงผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างลื่นไหล พร้อมระบบควบคุมจากพวงมาลัยทำให้ผู้ขับไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยขณะขับขี่ ราคาจำหน่ายของ Toyota Belta ปี 2025 ในประเทศไทย คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 599,000 บาท ไปจนถึง 749,000 บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และอุปกรณ์เสริมที่เลือกเพิ่มถือเป็นราคาที่จับต้องได้ง่าย เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มาการรับประกันจาก Toyota ยังครอบคลุมทั้งตัวรถ และระบบส่งกำลังตามมาตรฐานทำให้ผู้ซื้อมั่นใจในคุณภาพและการบริการหลังการขาย สรุปแล้ว Toyota Belta 2025 คือรถซีดานที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ ด้วยดีไซน์หรูหราขนาดกระทัดรัดขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมัน และมีเทคโนโลยีที่จำเป็นครบครัน พร้อมความปลอดภัยระดับสูงในรถระดับราคานี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปีนี้ หากคุณชอบคลิปรถยนต์ใหม่แบบนี้ฝากกดติดตาม ช่อง Car Point ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ ที่เรานำเสนอเป็นประจำกดไลค์แชร์และแสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับ Toyota Belta ปี 2025 แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ